มันอันเดียวกัน หรือเรายังโอดครวญกับทุกเรื่องอยู่หรือเปล่า อันเนี้ย มันก็อันเดียวกันอีก ส่วนภายในมันไม่มีใครรู้กันหรอก ไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้เผชิญที่จะเรียนรู้ยอมรับกับความเป็นจริง มันไม่ใช่ว่ายอมรับที่ปากอีกนะ มันไม่ใช่ที่จะ เอ้ย เรายอมรับ ไม่ใช่ แต่ทำยังไงจิตใจที่มันจะยอมรับและเห็นตรงตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ฝึกไม่มีทาง เหตุเดียวเนี่ย มาฝึกใจเนี่ย ฝึกจิตเราเนี่ย ทำไมหลวงปู่ดูลถึงบอกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคล่ะ เนี่ย ส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกคือทุกข์ มรรคคืออะไร ทีเนี้ย ทีนี้เราก็เห็นเลยว่า อ๋อ ต้นทางทั้งหมดคือสติ ความทุกข์ที่มันจะเบาบางลงเพราะกำลังสติที่เพิ่มขึ้น ความทุกข์ที่มันมีกำลังเพราะความคิดและอารมณ์มันมีกำลัง เหตุมันมีแค่เนี้ย ไม่ได้ต้องไปตั้งชื่อเรื่องมันหรอก ความไม่ได้ดั่งใจอะไรต่างๆนานา บ้านไฟไหม้ถูกอกหัก ป่วย นั่นนั่นนี่คือรายละเอียด นี่คือชื่อ แต่สภาพจริงๆ คือความคิดและอารมณ์ คือความเป็นเจ้าของความปรุงแต่งตรงนี้ต่างหาก เมื่อใดที่เราเห็นทีเนี้ย เห็น เป็นผู้เห็น ไม่ใช่ผลักไสนะ เห็น มันยอมรับได้ไหม เขาว่าเราได้ไหม เขาเห็นผิดเพี้ยนจากความเห็นของเราเนี่ย ใจมันสะเทือนบ้างไหม เขาเห็นผิดเนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกนะ แต่เราเห็นผิดเนี่ย <laughs> เขาเห็น เขาเข้าใจเราผิด เคยได้ยินไหม เขาเข้าใจผิด เอ้า มันก็ถูกนะ เขามีสิทธิ์เข้าใจเราผิด แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาเนี่ย เราจะไปให้เขาเข้าใจเราให้ถูก ก็ถูกของมึงอะ <laughs> เห็นอย่างนั้นก็ถูกของมึง <laughs> เพราะสติปัญญาที่ต่างกัน มุมมองย่อมต่างกันเป็นธรรมดา มันเหมือน6กับ9ยืนคนละมุม คนที่จะมองเห็นสิ่งเดียวกัน เห็นไหม ก็ต้องมีพัฒนาสติกำลังสติปัญญาในยืนอยู่ในจุดเดียวกันเท่านั้นเอง เหมือนแต่ก่อนตั้งคำถามหลวงตาทำไปทำไม เหมือนถามหลวงตาว่า เราจะคัดคนยังไงหลวงตาคนเริ่มเยอะแล้ว หลวงตาใช้คำว่ากูเลือกไม่ได้ ไอ้เราก็ยังเห็นไหม เราพอเรามีความคิดเราก็เลือกได้สิทำไมจะเลือกไม่ได้ เพราะเรา <laughs> เห็นไหม เพราะเรามีเรา เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเลือกได้ ไม่ดีเราก็แค่นึกออกไหม แต่พอนะจุดหนึ่งอ๋อมันไม่เป็นธรรม มันไม่เป็นธรรม มันไม่เป็นธรรมแก่เราและแก่เขา สังเกตไหม ทุกอย่างเขาจะอยู่ เขาจะไป ใครจะมา เขาเป็นคนเลือก เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง แม้แต่ตัวเราเองก็ได้รับโอกาสตรงนี้เหมือนกัน เราก็อาศัยโอกาสตรงนี้พัฒนาตัวเองเหมือนกัน แล้วทำไมเราถึงปิดกั้นโอกาสของคนอื่นล่ะ เราต้องเชื่อมั่นในความดี ต้องเชื่อมั่นในความไม่ดี คือเชื่อมั่นในกรรม พุทธเจ้าบอกว่าน้ำกับไฟ ย่อมอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทุกอย่างเข้ากันได้โดยธาตุ ทีเนี้ย ความไม่ดีมันเหมือนไฟนะ ไม่นานมันก็มอดไหม้ไปนะ พลังงานมันก็โดนผลักไสในขณะที่ยังอยู่ตรงนี้ได้ แสดงว่ามันก็ต้องมี มันเหมือนจิ๊กซอว์อะ มันต้องมีด้านที่เข้ากันได้
แล้วคือแต่ก่อนแม่ชีเจิ้นก็ดูแบบว่าคนแค่ภายนอกอย่างนี้เหรอว่าเออเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนแต่ก่อน
ก็ธรรมดา เฮากับคนคนหนึ่งคือกัน
อ๋อ
ก็ตัดสินทุกคนจากความเห็นของตัวเอง พอใจก็ดี ไม่พอใจก็ไม่ดี ถูกใจก็ดีไปหมด ไม่ว่าจะตดจะยืนยังไงก็ดี <laughs> พอไม่ถูกใจนั่งเฉยๆ มันบ่ถือถาดเถอะวะ <laughs>
แล้วขออนุญาตสอบถามนะว่าแต่ก่อนเอาอะไรเป็นตัวชี้วัดว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีครับ
ความเห็นของตัวเองนี่แหละ
อ๋อความเห็นของตัวเอง โอเค
ไม่ได้มีอะไรชี้วัดเลย
เรากันทำ
ใช่
ครับ
ความเห็นล้วนๆเลยแหละ ทีเนี้ยเราเห็นเลยว่าความเห็นของเรานี่แหละมันพาเราทุกข์เห็นไหม
ครับ
จะมีสักกี่คนมาทำลายความเห็น ถึงใช้คำว่าอย่าพึงเชื่อมัน อย่าพึงเชื่อตัวเองเนี่ย อย่าพึงเชื่อ มันเกลียดใครก็อย่าพึงเชื่อ มันรักใครก็อย่าพึงเชื่อ สังเกตดู มันรักเขาดีๆเนี่ยไม่นานนะ แป๊บหนึ่งก็ไม่รักละ เพราะเขาทำไม่ถูกใจ <laughs> ตอนถูกใจก็กลมเกลียวกัน
อืม
โอ้โห เหมือนจะแหกตูดกันเลย <laughs> เห็นไหม เคยได้ยินไหมเขาบอกอะไรนะ รักกันปานจะกลืนกิน <laughs> แหกจะตูดดม ถ้าดมได้ดมไปแล้ว <laughs> ทำให้ทุกอย่างไง รักไง พอใจ เห็นนะ ดีไปหมด นี่แหละทีเนี้ย พี่บอกเห็นไหม อารมณ์มันครอบ มันมองไม่เห็นตามความเป็นจริง เห็นมันมืด เห็นไหม มืดแปดด้าน เห็นไหม
มือด้านเดียวก็แย่แล้วด้วย
ทำ ไมเขาชอบมองว่าความรักทำให้คนตาบอด จริงๆไม่ใช่ตานี้บอด ไม่ใช่จูงกันคำกันไปนะ ใจที่มองไม่เห็นตามสภาพของความเป็นจริง พอมันยึดพวกอุปทานมันจะให้คะแนนคนนี้เลยดีกว่าคนอื่น คนคนนี้ พอใจ เราก็มีความสุข พอใจเขาไปด้วย คนคนนี้ทุกข์จากคนคนนี้ เริ่มเกลียดคนคนนี้ไปด้วย เห็นไหม เห็นไหม เพราะความไม่รู้สึกตัว มันเลยเป็นทาสของทุกอย่าง ทาสตัวนี้คือทาสรับใช้นะ ทำยังไงเราจะเลิกทาส <laughs> อยากเป็นไทยไหม <laughs> พอใจในความเป็นทาสอย่างเงี้ย รู้ว่าเขาหลอก ไม่รู้หรอก
แต่เต็มใจให้เรา
<laughs> พี่โชคสุดยอด
ครับผม
รู้ว่าเขาหลอก ไม่รู้หรอกเชื่อสิถ้ารู้ว่าเขาหลอกไม่ให้เขาหลอกหรอก แต่รู้ตอนนั้นเป็นรู้ด้วยความคิดเฉยๆพอใจในการหลอกตัวเองเลยพอใจในการที่จะโดนคนอื่นหลอกด้วยนี่คือมายา แต่แค่เราหยุดหลอกลวงตัวเองเนี่ยแค่มองให้เห็นตามความเป็นจริงเราจะพบว่าเราหยุดหลอกคนอื่นไปด้วยทีเนี้ย นั่นแหละมันเลยเป็นธรรมเห็นไหม หลวงตาถึงบอกว่า ทำไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก่อนไม่เข้าใจคำว่าทำไม่ได้หรอกไม่เข้าใจ เพราะเราเจตนาเรายังเข้าไปแทรกแซงได้อยู่นะ เราไม่มองเรื่องของเหตุปัจจัยของวิบากจริง
คือแต่ก่อนนี้ก็ให้ทานก็เลือกคนให้ไหมว่าต้องให้คนนี้อ๋อ
เลือกสิ
<laughs> ต้องเลือกด้วยใช่ไหมครับ
เลือก
แล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกวันนี้สามารถให้ทานแทบทุกคนได้คนที่มาขอหรือว่าไม่เลือกคนครับ
ก็ไม่ทุกคนนะมองความรู้สึกของตัวเอง
ครับ
คำตอบที่ชัดเจนที่สุดคือความรู้สึกเรา
อืม
ทุกอย่างมันเหมือนถ้าจะพูดถึงเหมือนเรื่องกรรมเหมือนเรื่องอดีตหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เหมือนคุยกับแฟนอ่ะความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยตรงเนี้ยที่เราต้องรู้จักเหมือนต้องคุยกับเราความรู้สึกเป็นเนี่ยต้องรู้จัก
ครับ
พอใจมันพอทำไมมันพอใจกับการที่จะให้คนนี้ เนี่ยเราก็จะเรียนรู้จากตรงเนี้ย มันก็ต้องมีเหตุของมันสิแต่เราไม่ได้ไปตามหาเหตุตรงนั้นไง
ครับ
ไอ้ผลที่เกิดในปัจจุบันนั่นแหละคือเหตุ
ครับ
คือผลที่มันเกิดจากเหตุ แต่ก่อนเราพยายามรู้อดีตเราจะพยายามตามหาว่าเฮ้ยทำไมความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเคยสังเกตไหมเฮ้ยทำไมเราพอใจคนนี้เฮ้ยทำไมเราเกลียดคนนี้ บางทีเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมเราไม่พอใจ ทำไมเขานั่งอยู่เฉยๆหายใจแรงเราก็ทุกข์อย่างเงี้ย <laughs> เคยเป็นไหม แต่เห็นไง เห็นมันเรื่อยๆแล้วเราจะทำยังไงกรรมตัวเนี้ย
ครับ
มันจะไม่ได้ต่อ ก็เห็นมันอยู่เรื่อยๆเห็นมัน รายละเอียดของสิ่งพวกเนี้ยมันต้องอาศัยการสังเกตอาศัยกำลังของสติอาศัยกำลังของสมาธิ กำลังของสมาธิคือจะทำให้ทุกอย่างเห็นตามความเป็นจริง แต่ก่อนเนี่ยเราไม่เห็นตามความเป็นจริงไงเราเห็นด้วยอัตตาเห็นด้วยกิเลสเห็นด้วยความเป็นเราแล้วมันบวกลบอยู่ตลอดเวลา พอใจมันก็พอมันก็หลุดไปเลยไม่พอใจมันก็หลุดไปเลยมันไม่เคยเห็น ทีเนี้ย ความไม่พอใจส่งผลในปัจจุบัน แต่ในปัจจุบันเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะต่อไปยังไงเนี่ยเราจะสร้างกรรมต่อยังไง เราจะไปต่อได้ไหม ไปต่อหรือสิพ่อสมี คือในการผูก นึกออกไหม แม้แต่ความไม่พอใจเนี่ยเราจะสร้างกรรมตัวนี้ให้มันทับถมไปในจิตเราต่อไปเหรอเนี่ย ทำไมถึงบอกว่าความโกรธบางทีมันอาจจะเกิดโดยไม่ได้ตั้งใจนะแต่การอภัยเนี่ยการเห็นโทษตรงนี้ต้องประกอบด้วยสติปัญญาในปัจจุบัน ไม่งั้นเราไม่มีทางที่จะอภัยให้ใครได้มันจะผูกไปเรื่อยๆแม้แต่การทำกุศลทำความดีต่างๆมันไม่ได้จำในรายละเอียดของวัตถุนะ ความรู้สึกที่ได้ทำต่างหากตัวนี้ต่างหากที่มันบันทึก
ต้องดูความรู้สึกเราด้วยใช่ไหมประกอบด้วยความรู้สึกเราด้วย
ทำไมท่านถึงบอกว่าทานเป็นผลคือรวยล่ะ เคยสังเกตไหมถ้าพูดถึงปรมัตถ์จริงๆเนี่ยความรู้สึกภายใน เราฝึกแต่การเป็นผู้รอ เป็นผู้เอา ซึ่งนั่นคือกิเลสมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเปาอยากได้โทรศัพท์ แล้วได้โทรศัพท์มาเดี๋ยว แค่ความอยากได้เนี่ยตัวเนี้ยมันฝึกเอาใจที่อยากได้ลองสวนออกให้คำว่าให้ตัวเนี้ยให้ตามกำลังสติปัญญา เอ้า
นี่แหละสิ่งที่ผมกำลังงงอยู่ไงครับว่าเออถ้าเกิดเรามีความรู้สึกอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากสวนไปถ้าเกิดแบบว่าหรือว่าต้องเอาความรู้สึกที่มันอยากได้มาให้มันตรงตามความรู้สึกของเราหรือว่าจะสวนไปยังไง
คำว่าให้ตามกำลังสติปัญญา
ครับ
บางคนตั้งคำถามก็เฮาว่าโอ้ยแค่จะกินยังยากเลย แค่บ้านก็ยังไม่มีเลยจะเอาอะไรมาให้ เข้าใจไหม จะเอาอะไรมาให้มองไม่เห็นเหรอมีอะไรพอทำได้ ตัวพ่อเฮ็ดหยังได้ ตัวเฮ็ดหยังเก่งตัวหูเจ้าของวะ หูจักวะ
<laughs>
อันนั้นซอยบ่ได้ <laughs> อันนั้นบ่เป็นทาน <laughs> ซอยเฮ็ดเวียกซอยเกื้อกูลคนอื่นด้วยแนวใดด้วยกำลังกาย เห็นบ่เฮาบ่ได้มีวัตถุเฮาก็เอากำลังกายติล่ะซอยเฮ็ดหยังได้ กำลังใจ ให้กำลังใจคนอื่นได้บ่หรือสิทำลายความตั้งใจของเขาตื่มจังซี้นะพยายามเข้าใจในความบ่เข้าใจ ตรงนั้นได้บ่ บางสิ่งบางอย่างเราสิเห็นเลยได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด มันบ่แม่นว่าน้ำแก้วหนึ่งเดะ แต่ว่าความรู้สึกที่หยิบยื่นให้กันต่างหาก ส่ำเราอยากได้ดอกไม้จั่งซี้คือแบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันอยากได้ดอกไม้มันอยากได้ดอกไม้จริงๆเหรอ มันอยากได้ความรู้สึกที่เขาหยิบยื่นให้ แต่เราฝึกที่จะเป็นผู้รอไง นึกออกไหม เรารอจากคนอื่น รอให้เขาให้ดอกไม้รอให้เขาให้อาหารรอให้เขาให้หยิบยื่นให้ แต่เราไม่เคยที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ก่อน ลองฝึกใหม่นะอยากได้หยังลองเป็นผู้ให้ก่อน ลองบ่เอา อยากกินน้ำลองหยิบน้ำให้คนอื่นกินก่อนแล้วค่อยกินทีหลังก็ได้ เขาจะเห็นเลยว่ามันอิ่มนานกว่าทีเนี้ย บางทีกินเองนี่นึกออกไหมมันไม่ได้ซาบซึ้งเข้าไปในหัวใจเรานะ แต่บางทีการหยิบยื่นให้คนอื่นกินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นกลับติดอยู่ในความรู้สึก ยิ่งคำว่าการสถานที่เวลา มันเหมือนกับจังหวะที่เขาอยากได้ไม่ใช่เขาอยากได้อย่างเดียวเหมือนจังหวะที่เขาได้ใช้ประโยชน์ในสิ่งนั้นทันการ เนี่ยเหมือนที่พวกเราไปเกื้อกูลไปศูนย์อพยพเนี่ยในจังหวะที่มันขาดแคลน ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแค่ทำไปทำเท่าที่เราทำได้ถึงใช้คำว่าถ้าทำได้จงทำถ้าให้ได้จงให้ ให้ไม่ได้ทำไม่ได้ อย่าไปทำลายการกระทำของคนอื่นอย่าไปทำให้เขาบั่นทอนกำลังใจเห็นไหมทุกวันนี้มันไม่ใช่การฆ่าสัตว์แบบไม่ใช่จะมาฆ่าหนูฆ่าปลาอะไรกินแต่การฆ่าความรู้สึกของคนอื่นด้วยความเห็นของตัวเองนี่แหละ เนี่ย
หนักนะ
โอ้โหโชค รายละเอียดตรงเนี้ยทำยังไงมันจะได้รับเหรอในเมื่อมันทำลายคนอื่นเป็นปกติ มันก็รอแต่การได้รับก็ยิ่งรอมันก็ยิ่งทุกข์สิทีเนี้ยยิ่งบีบคั้นนะ ทำไงมันจะฝืนขึ้นมาเป็นหลักให้ตัวเองเป็นผู้ให้ นะ เอาแค่ง่ายๆก่อนนะไม่นั่งรอเอาแค่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ เอาแค่มาเฮ้ยอยากกินน้ำเดินไปเอาน้ำไม่ใช่รอน้ำ
แล้วมี
แค่นั้นเองนะ
ไหมครับว่าจากคนที่เราไม่มีความรู้สึกว่าที่จะให้เขาแล้วมีแบบว่าภายหลังเราอยากให้เขาแล้วอันนี้มันต้องดูที่กาลเวลาด้วยนะครับ
ประกอบกันหมด กาลเวลาด้วยสติปัญญาด้วยในเหตุแต่ละอย่าง
ครับ
เหมือนไฟนี่แหละแต่ละอย่างมันร้อนใช่ไหมล่ะแต่มันก็ถ้าเราไม่ใส่เชื้อไม่เติมฟืนธรรมชาติมันก็ดับลงเองด้วยระยะเวลาเหมือนกันเนี่ยอารมณ์ของปกติ มันไม่มีอะไรตั้งอยู่ทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันอยู่อย่างเงี้ย แต่ถามว่าถ่านที่มันร้อนเนี่ยไฟเนี่ย ไฟมันมาจากไหน ความร้อนเนี่ยมันมาจากไหน ให้มันเป็นถ่านเฉยๆได้ไหมที่ไม่ต้องร้อน <laughs> ถ้ามันเป็นถ่านเฉยๆมันยังไม่ไปปรุงแต่งเป็นอารมณ์อ่ะมันก็ใช้งานได้ปกติแหละ แต่ทุกวันนี้ต้องอาศัยความร้อน อาศัยตัณหาอาศัยอารมณ์เป็นตัวดำเนิน เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เป็นกุศลเราไม่รู้จักเลย เราทำกุศล ทำความดี แต่ ในคาบของการ <laughs> ไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเหรอ มันถูกไหมมันไม่ผิดหรอกมันก็ถูกในระหว่างทางถูกในขณะนั้น แต่ถ้ามันถูกต้องจริงๆตามพุทธเจ้าสอน มันก็ต้องไม่ทุกข์สิเนี่ยเราวัดผลกันตรงที่ทุกข์ เห็นไหม ถ้าเรามองถึงสภาพของความเป็นจริงเหมือนแต่ละอย่าง แก้วแต่ละอย่างใส่น้ำ แก้วธรรมดากับแก้วทองคำอย่างเงี้ยเราก็กินน้ำไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้กินแก้วนะ แต่ความอยากของเราทำไมมันต้องอยากได้แก้วทองอย่างเงี้ย
มี
รสชาติมันดีกว่าไหมอย่างเงี้ย เพราะคนอื่นให้ค่านี่เหรอที่จะพูดถึง เราอยู่กับคุณค่าโดยที่คนอื่นให้เรามาตลอด เราอยู่กับความที่คนนั้นว่าดีคนนี้ว่าไม่ดี เราอยู่กับสิ่งที่คนอื่นกำหนดให้เราอ่ะ แล้วโลกมันกำหนดให้เราอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นแบบนั้นเนาะ
แต่ความรู้สึกจริงๆของเราล่ะ เคยมองเห็นตรงนี้ไหม
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นสิเพราะไม่เคยดู
ใช่ ไม่รู้จักด้วย
<laughs> ไม่รู้จัก เราจะรู้จักสิ่งพวกนี้เพราะเราหยุดดู เนี่ย เหมือนเอาง่ายๆเลยคนทั้งโลกไขว่คว้าที่จะหาเอามาเป็นเจ้าของ แต่พวกเราทำอะไรทำไมเราสวนขนาดนี้ เพราะเราไม่รู้จักหรอกว่าความไม่มีมันเบาแค่ไหนแต่ที่เราหนักอย่างเนี้ยเพราะความแบกของเราเอง <laughs> สุดท้ายเราไม่เคยเรียนรู้เลยว่าเราแบกอะไรไม่ได้จริง วันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งหมด ในสิ่งพวกนี้แต่ใจที่จะยอมรับกับความทิ้งตรงนั้นถ้าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัด มันจะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ภาระจริงๆเนี่ย คือความรู้สึกของเราเองนะ แล้วมันชอบรับด้วยนะ <laughs> ชอบรับทุกอย่าง
แม่ชีเจนเคยเป็นอยู่บัดยามครูบาอาจารย์อิหยังเออกูก็อันนี้ว่าอันแบบว่าอั่นเพิ่นเทศน์เป็นเรื่องนี้เรื่องนี้นะแบบว่าน้อมเข้าเจ้าของอะนะเตะคล้ายๆเตะ
มันน้อมอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่ค่อยน้อมและเรื่องดีหรอก
เตะเข้ากู
สังเกตเบิ่งเด้อ
<laughs>
โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตนเนี่ย
เออ <laughs>
น้อมปั๊บโลดแห่งน้อมเรื่องบ่ดี <laughs> เขาก็สิเห็นว่าความคิดนี่เห็นบ่มันดีกับบ่ดีคือกุศลกับอกุศล
ครับ
สิ่งใดมีกำลัง ความบ่ดีมีกำลังซ้ำหลวงตาเว้านี่ซ้ำหมู่ชวนไปกินเหล้าคือดอกว่าซ้ำเฮาอยู่วัดนี่เฮาสิแยกบ่ออกเลยบอกว่าอันใดผิดอันใดถูก โอ้มันบ่ดีแต่ว่าใจนึงก็อยากไปเห็นบ่ เป็นหยังมันคืออยากไป อีหยังเฮ็ดให้ความอยากไปเกิดขึ้น แสดงว่าเฮาเคยเฮ็ด เนี่ยถ้ามันไม่มีเชื้อ มันไม่มีทางที่จะมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาได้ แต่ในเมื่อสถานที่อยู่นี่เฮามองในปัจจุบันเด้ เฮาอยู่ในคาบตรงนี้เฮาอยู่ในจุดนี้เฮาเฮ็ดตรงนี้นี่คือมันผิดจากหลักแล้วถือว่า คำว่าศีลอีหลีคือความข้องในใจเฮาในปัจจุบันบ่ได้เป็นข้อดอกแต่ว่าเฮ็ดสิ่งใดผิด นั่นล่ะคือผิดศีล เห็นบ่ เฮาบ่ได้แนมว่าคนอื่นสิมองใดพร้อมบ่ได้แนมว่าคนอื่นสิเห็นหรือบ่เห็นพร้อมเด้ เห็นบ่ มีความละอายแล้วก็เกรงกลัวต่อสิ่งที่ผิด คำว่าผิดตัวนี้คือความรู้สึก บ่ต้องมาให้คนอื่นตีค่าว่าเฮาผิดหรือเฮาถูก แต่เฮาสิระลึกรู้สิรู้สึกอยู่ตลอดเวลา แม้แต่การกล่าวถึงบุคคลที่สาม ในสิ่งที่บิดเบือนออกไปมันรวมอยู่ในนี่หมดเลยนี่คือการมองตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกำลังสติกำลังสมาธิไม่มีทางที่ตัวนี้จะหยุด เพราะมื้อนึงที่เฮาโอ้บ่ได้เฮ็ดตามความอยากของเจ้าของเฮาก็เห็นเลยว่าพอมันมีมาอีกรอบหลังมีคนมาชวนไปอีก ถ้ารอบแรกเฮาผ่านไปได้นะเฮาบ่ไปด้วยความที่เฮาก็อยากไปอยู่แต่เฮามองในปัจจุบันแล้วว่ามันบ่ถูกต้อง ถูกต้องบ่ รอบหลังเฮาสิบ่ได้ต่อต้านในสิ่งนี้ที่ได้ยากเลยนะ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดตามใจเจ้าของ รอบหลังถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก มันสิต่อต้านกันยากขึ้นกว่าเก่าอีก อิหยังก็ตามที่มันมีกำลังในใจเฮาเพราะว่าเฮานี่ล่ะให้กำลัง ทุกอย่างมันจะซื่อตรงมาก นี่คือความเป็นจริงในแต่ละขณะเลย บ่มีไผมาดลบันดาลมาเสกมาเป่ามาหยิบเฮาออกจากทุกข์หรือมาหยิบความสุขใส่เฮาให้เฮาได้บ่มี มีแต่เฮาเองทั้งหมด จัดการเจ้าของ แต่ด้วยที่เฮาบ่ฝึกบ่หัดธรรมชาติสิไหลลงไปในกระแสทุกข์ ในขณะที่เฮาทุกข์เฮาก็ยิ่งไขว่คว้า หาความพ้นทุกข์แต่ว่าความพ้นทุกข์ของเฮากลับบ่แม่นการเรียนรู้ทุกข์กลับเป็นการบ่อยากเจอทุกข์ มันอยากหนีเพราะในสิ่งนั้นมันไม่ได้ดังใจ แต่ได้ดังใจมันเอา